แน่ ตายแน่เน่าแน่ต้นไม้กู เละเลย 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 ไหลไม่หยุดเลยครับผม ไหลไม่หยุดเลย ไม่รู้เป็นเพราะอะไร ลืมปิดน้ำหรือว่าล้างระเบียงก็ไม่แน่ใจนะครับ นี่นะครับ เละเลยนะครับผม โอ้ รากเน่าแน่ รากเน่าแน่ สิบนาทีผ่านไปนะครับ เละเทะเลยต้องยกต้นไม้หนีเลยนะครับ โอ้โห ต้องมาเหนื่อยทำความสะอาดระเบียงอีก ยังไหลไม่หยุดเลยนะครับ ความแรงยังปกติอยู่นะครับ ความแรงคงที่เลยนะครับ ยี่สิบ นาทีผ่านไปพอดีนะครับผม หยุดแล้วนะครับ หยุดเพราะว่าอะไร เพราะว่าผมเดินขึ้นไปกดกิ่งเจ้าของห้องชั้นบนเลยครับ บอกว่าสอบถามว่าเปิดน้ำตรงระเบียงทิ้งไว้หรือเปล่า เขาบอกครับครับ ก็เลยบอกว่า อ่า น้ำไหลลงไปข้างล่างเละเทะเลยนะครับ ก็เลยรบกวนปิดหน่อยนะครับ เขาก็ให้ความร่วมมือดีนะครับ แต่ว่า <laughs> ก็ตามสภาพนะครับ เละเทะเลยนะครับ โอ้โห เหนื่อยเลยนะครับวันนี้ งานใหญ่เลยครับ ทำความสะอาดระเบียง โอเค ก็ว่ากันไป เหนื่อยกันหน่อย มีงานทำแล้ว โอเคครับผม ยี่สิบ นาที ถ้าไม่ขึ้นไปก็น่าจะยาวอะครับผม แจ้งนิติบุคคล นิติบุคคลก็ไม่ตอบกลับสักที ก็เลยต้องตัดสินใจเดินขึ้นไปแจ้งเพื่อนร่วมคอนโดเองเลยนะครับ ประมาณนี้ครับ ความเละเทะของน้ำจากด้านบนครับ